วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับน้องนิวเยียร์สาวน้อยมหัศจรรย์ผู้สร้างผลงานที่ทำให้หลายคนต้องตกตะลึงกันมาแล้วนะครับ นั่นคือการปั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทั้งสวยงามและเหมือนจริงมากๆ แต่รู้อะไรไหมครับ นอกจากเรื่องของฝีมือแล้วนั้น เรื่องราวส่วนตัวของน้องเขาก็ยังได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครต่อใครอีกหลายคนครับ ผมเชื่อว่าการสัมภาษณ์พูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ จะให้ประโยชน์อะไรกับผู้ชมไม่น้อยเลย ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์เอกครับอ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงคนมีของวันนี้นะครับ ของผมก็อยู่กับอาจารย์เอกกระจ่างช่วยนะครับประติมากรผู้ปั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้สวยงามมากนะครับ แล้วก็ของทางน้องนิว น้องนิวเยียนะครับ นางสาวอัญมณีกระจ่างช่วย ไปกำลังเป็นผลงานที่หลายคนกำลังสนใจอยู่ในการที่น้องนิวได้ปั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ออกมาสวยมาก แล้วก็มีทั้งเสียงชื่นชม แต่ก็บางคนพูดตรงๆว่ามีบางคนเขาก็สงสัย เอ๊ะปั้นจริงเปล่าเขาพ่อก็เป็นประติมากรที่ปั้นในหลวงได้เก่งมากคนหนึ่งหรือพ่อช่วยหรือพ่อปั้นให้เปล่า
อันนี้ต้องเป็นธรรมดาครับ
อ่าอ่าครับ
เป็นธรรมดาที่ต้องไม่เชื่ออยู่แล้ว
อ่าครับ
แต่นี้ก็ก็ก็อย่าเพิ่งเชื่อครับ ถูกต้องแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ต้องพิสูจน์ต้องมาตามดูว่าทำได้ยังไงเริ่มจากอะไรก่อน
อืม ครับ อืม
อย่างนี้ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับอย่างอย่างน้องนิวกับอย่างการที่อาจารย์เอกจะได้เอ่อให้ถ่ายทอดวิชาให้น้องนิวเนี่ย
ก็จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเอาตั้งแต่เขาเกิดแล้วกันเขาเล็ก
ครับ
เขาโตกับเราเขาเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นการตั้งชื่ออัญมณี
ครับ
หรือว่าน้องพรสวรรค์
ครับ อืม
ก็คือ
แต่ละชื่อ
มันเป็นการมันเป็นการตั้งชื่อเพื่อเพื่อให้เขาได้ทำงานศิลปะอย่างที่เราชอบ
อืม ครับอ่า
ตั้งแต่เกิดแล้ว
ครับ
จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนสองขวบสามขวบเขาก็จะได้เล่นได้เล่นสีได้เล่นผ้าใบ
<laughs> ครับ
ได้จับพู่กันได้ได้สัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้
อืม อืม
จนจนอยู่ในเขาเรียกว่าชีวิตประจำวันเขาอะ
ตอนนั้นหนูปั้นเป็นดินญี่ปุ่นเล่นกับน้องค่ะแล้ว
อืม
ป๊าก็เลยพูดประมาณว่าอยากได้อะไรก็ให้ลองทำเองฉะนั้นหนูก็อยากได้ของเล่น
อ่า เอออ่ะ
อะไรเงี้ยป๊าก็เลยให้หนูทำขึ้นมาเองหนูก็ทำเล่นไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งป๊าก็แค่ให้ลองวาดรูปบอกว่าลองวาดรูปดูไหมแล้วพอหนูวาดรูปเสร็จหนูเอามาให้ป๊าดูป๊าก็ให้หนูลองปั้นเป็นอ่าปั้นเป็นมือปั้นเป็นกะโหลกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
พอเขาเริ่มปั้นกะโหลกปั้นพื้นฐานกะโหลกปั้นมือได้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาเห็นเขาวาดรูปหุ่นปูนหน้าเหลี่ยมนะครับก็เลยโดยที่เราไม่ต้องสอนเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
เขาน่าจะปั้นในหลวงได้
อ่า
เพราะว่าพื้นฐานเขาเริ่มเริ่มดีแล้วเริ่มแน่นแล้ว
คืออาจารย์เอกมองเห็นพื้นฐานนี้เลย ก็เรียกว่ามีวิสัยทัศน์มองเห็นเลยว่าน่าจะปั้นในหลวงได้
น่าจะ น่าจะทำได้
อืม ส่วนน้องก็ยังไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้
แล้ว ไม่รู้ เขาก็คุยกันก็เอาไหมลูก
อ่า
ปั้นเล่นๆเขาก็โอเคก็ได้
อืม อ่า
แต่เล่นไหม
ไม่เล่นเลย
แต่แต่บอกปั้นบอกปั้นเล่นๆแต่พอปั้นจริงๆแล้วพ่อไม่เล่นแล้วเนี่ย
หนูก็คิดว่า
พ่อคุมนี่รายละเอียดนี่เป๊ะเลยไหม
เป๊ะเลยแต่ว่า ตอนนั้นป๊าอยากให้เป๊ะกว่าตอนนี้อีกแล้วเอ่อเพื่อนป๊าหรืออะไรสักคนเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่า
อ่า
ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเด็กทำเพราะว่าแค่นี้ก็เกินเด็กแล้ว
อืม
ใช่
<laughs>
ตอนนั้นเพราะว่าป๊าต้องการให้อ่า
ให้ดีที่สุด
เห็นตีนกาเห็นรูขุมขนเห็นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกป๊าว่าเออไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้
อืม
อ่า
เพราะแล้วตอนที่เอาเข้าโรงหล่อเขาก็บอกป๊าแบบนั้นเหมือนกันว่าไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้
<laughs> แต่ดูจากผลงานพ่อแล้วพ่อเป็นคนที่ไม่ปล่อยนะไม่เออ
ไม่ปล่อย
คือสุดแค่ไหนมันต้องไปให้ถึงจุดที่มันที่มันเป็นที่สุด
แล้วป๊าก็บอกว่าถ้าทำไม่ดีอ่ะก็ไม่ต้องทำแต่แรก
อืม
<laughs>
ใช่
ใช่เพราะว่าเราจะมีหลักคิดไงครับเพราะ
ครับ
พอมีหลักคิดเนี่ยว่าทำอะไรต้องทำให้สุด
อืม
ถ้าถ้าทำไม่สุดอย่าทำ
ครับ อ่าแต่ถ้าจะลงมือมาทำแล้วเสียเวลาเสียพลังลงมาทำแล้วต้องสุด
เพราะฉะนั้น ใช่
อ่าครับ
ก็เลยก็เลยเนี่ยใช้ อันเนี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เราคิดต้องทำให้เต็มที่
อืม ครับ อืม
และจะถามตัวเองเสมอว่าทำเต็มที่หรือยัง
อืม ครับ ทีเนี้ยไอ้คำว่าการที่จะทำอะไรให้มันไปถึงที่สุดเนี่ย มันมันคงไม่ได้ทำแบบชิวๆไปวันๆเรื่อยๆ
ใช่
สิ่งที่มันต้องแลกมาคือมันมันต้องมีความวิริยะอุตสาหะ มีความเพียรอยู่ในนั้น
ใช่
นะ มีการที่เราต้องต่อสู้ จนกว่าจะได้ผลงานที่เป็นที่สุดมา และมันมีช่วงจังหวะที่รู้สึกท้อไหมหนักเหนื่อยจนแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไม่ไหวแล้วสงสัยจะไปไม่รอดแล้วไม่เอาแล้วมีช่วงนั้นไหม
มีค่ะช่วงหลังๆมานี่เกือบทุกวันเลยค่ะ
อ๋ออ๋อมีนี่คือไม่ใช่แบบนานๆทีเกือบทุกวัน
ทุกวัน หนูอ่ะพยายามแก้จุดที่ป๊าบอกหลายๆรอบแล้วแต่ว่าป๊าก็ยังให้แก้ซ้ำไปซ้ำมาแก้เรื่อยๆแก้ อย่างเช่นตาอย่างเงี้ยค่ะแก้มากกว่าสิบรอบทุกอย่างแก้มากกว่าสิบรอบแล้วหนูก็เลยแบบ หนูไม่อยากทำแล้วป๊าทำไมแก้เยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าป๊าก็แบบบอกหนูว่าอีกนิดเดียวก็จะเหมือนแล้วอีกนิดเดียวก็จะเหมือนแล้วแต่ว่าป๊าก็ยังให้แก้ต่อเรื่อยๆหนูก็เลยแบบ
อืม
ไม่อยากทำตอนนั้น
แล้วสำหรับทางอาจารย์เอกอ่ะในฐานะผู้เป็นพ่อและเป็นเป็นผู้ที่เทรนน้องเขาเนี่ยเป็นอาจารย์สอนน้องเขาด้วยเนี่ย จะทำให้เขาผ่านจุดท้อจุดที่แบบโอ้โหพ่อเอางี้เลยเหรอพ่อแบบมาตรฐานพ่อสูงมากอ่ะ แล้วจะช่วยให้น้องเขาผ่านจุดนี้อะความยากลำบากตรงนี้ไปได้ยังไง
ก็จะมีให้ให้เขาได้ รางวัลบ้าง
อ๋อมีรางวัล
มีรางวัลเขาอยากได้เขาอยากได้อะไรก็คุยกับเขาเงี้ย
อ่ามีรางวัลให้ อืม
เขาบอกอ่าอยากได้หมา
อ๋อน้องเนี่ยอยากได้อะไรอยากได้หมา
ใช่ค่ะอยากได้มา
และและได้หมาไหม
ก็ทำไปถึงประมาณนี้นะเดี๋ยวจะซื้อให้
ครับ อ่า
หนูก็เลยตั้งใจทำเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้หนูเคยคุยกับป๊าแล้วป๊าว่าไม่ไม่แบบป๊าไม่ซื้อให้แน่นอนแ
อืม
อ่า
บบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ป๊าจะไม่ซื้อให้เพราะว่ามันดูแลยากมากแล้วก็ตัวใหญ่นู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายเยอะป๊าก็เลยจะไม่
อืม
อืม
ซื้อให้แน่นอน
อืม
ป๊าก็แบบ ป๊าจะทำงานแล้วมันไม่มีสมาธิอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่
อ่าแล้วน้องนิวว่าไง
หนูก็เลย หนูก็เศร้าหนูก็ร้องไห้หนูก็อยากได้มากๆ
เออเออ
แล้วป๊าก็เลยบอกว่าถ้าหนูทำเท่านี้แล้วป๊าจะซื้อให้หนูก็เลยตั้งใจทำ
อืม แล้วเป็นไงน้องนิวพอพอผลงานเราฟันฝ่ามาจนถึงจุดที่เราทำออกมาเป็นผลสำเร็จแล้วอะหล่อมาเป็นชิ้นผลงานสำเร็จแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงตอนนี้
รู้สึกดีใจมากที่หนูทำงานเสร็จแล้ว แล้วพอหนูทำเสร็จป๊าก็บอกว่าถ้าหนูทำงานเสร็จอะป๊าจะหนูอยากไปไหนก็ไปได้เลยหนูก็เลยดีใจมากที่หนูได้ไปเที่ยว
แต่ช่วงเวลานั้นเขาจะทำงานตลอดแล้วไม่มีไม่มีแทบไม่มีวันหยุดเลย
อืม
ทำเกือบทุกวันเนาะหยุดนี่น้อยมาก
อ่า ก็เรียกว่าเป็นเป็นวันหยุดที่เราต้องเสียสละเพื่อแลกกับผลงาน จนกว่าจะจบพอจบแล้วเราก็ค่อยให้รางวัลกับชีวิต
ใช่ ใช่
อ่า ก็เรียกว่าเป็น คือกว่าจะผ่านกันมานะ
อืม
น้องนิวก็ต้องมีความ มีพรสวรรค์ส่วนตัวเรื่องหนึ่งความวิริยะอุตสาหะแล้วก็มีครอบครัวในการช่วยกัน
อืม
ผลักดันนะมีคุณพ่อผลักดัน และมีใครอีกไหมคุณแม่ได้ช่วยเข้าเข้ามา
แล้วก็มี
ร่วมด้วยไหม
มีแม่ด้วย อ่าป๊าจะแบบไม่ค่อยซื้ออะไรให้หนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่แบบเวลาหนูทำงานแม่ก็จะเนี่ยมากินขนมก่อนแม่ซื้อขนมมาให้
แม่ก็จะเป็นคนกลางคอยเชื่อมไงเวลาทะเลาะกัน
อืม
บอกไม่ไหวแล้วเหนื่อยแก้ไม่ไหวแล้ว ท้อแล้ว แม่เขาก็จะมาคอยปลอบ
อ่า
คอยบอกเออลูกทำอีกนิดเดียวลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เราก็เข้าใจนะว่าเป็นความยาก
อืม
ยากจริงๆสำหรับเขาอะสำหรับเด็กอะ
ครับ
ขนาดตอนตอนเราเป็นเด็กเรายังไม่ไม่ ไม่ ยากขนาดเขาเพราะว่าเขาต้องเรียนด้วย
อ่า
ต้องเรียนพิเศษด้วยเสาร์อาทิตย์
อืม ครับ
หลังจากเรียนพิเศษเสร็จเขาต้องมาทำงานปั้น
ก็คือต้อง มีทั้งช่วงเรียนก็ต้องเรียนให้เรียนก็เรียนหนักอยู่แล้ว
เรียน เรียนก็เรียนหนักอยู่แล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาการเรียนเขาไม่ปล่อย
ครับ ครับ
เพราะว่ากลัวไม่ทันเพื่อน
อืม อืมแล้วก็ต้องมาปั้น
แล้วก็ต้องมาปั้น
ในผลงานที่เราต้องใช้เวลากับมันปั้นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
สิบสามปลายๆเกือบสิบสี่อะ
เหลือแล้วตอนนี้
ตอนนี้สิบหกแล้ว
สิบหกก็เรียกว่าใช้เวลาประมาณสองปี
สองปีครึ่งเสร็จ
ปั้นพระพักตร์
สองปีครึ่ง
ตอนสิบห้า
ปั้นพระพักตร์เสร็จตอนสิบสี่
อืม อืม
แล้วก็ให้เลือกชุด
ครับ
ว่าจะใส่ชุดอะไรเป็นชุดสูทดีไหมหรือว่าจะเป็นชุดนี้
อืม
แล้วปรากฏว่าเป็นไงลูก
หนูเลือก
ของยาก
ชุดนี้ เพราะว่า
<laughs> หนูไม่เอาสูตร
หนูไม่เอาสูทเพราะว่าหนูเห็นว่าสูทเรียบเกินไปแล้วหนูก็เลยอยากปั้นอะไรที่แบบมี
อ่า
รายละเอียด
<laughs> นะ
มากกว่าสูทหนูก็เลยเลือกชุดนี้
แล้วแล้วคุณพ่อได้ยินแล้วรู้สึกยังไงครับ
อ่า เราก็รู้สึกภูมิใจว่าอ่าที่เราสอนมานะให้ทำงานยากให้เลือกงานยาก
อืม
อันนี้ได้ดั่งใจ
อ๋อ
ก็แอบภูมิใจ
ครับ
นะครับ ก็เป็นนักสู้
อืมอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรียกว่า หลายคนเนี่ยก็จะถูกเทคโนโลยีนะเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาอำนวยความสะดวกและทุกคนก็จะติดกับความง่ายในชีวิตทุกอย่างจะง่ายขึ้นเรื่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆตามความสามารถของเทคโนโลยีนะ แต่ว่าการที่ว่าเด็กคนหนึ่งจะสวนทาง
อืม
แล้วทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ยากและพ่อก็อยากจะให้เขาเนี่ยกล้าเผชิญสิ่งยากแทนที่จะมองหาแต่สิ่งง่ายอย่างเงี้ย
อืม
แล้วและน้องนิวก็เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่สามารถอยู่กับเรื่องยากๆได้และอยู่ได้นานพอ แต่แต่สิ่งที่สำคัญก็ไม่ใช่เฉพาะน้องนิวคนเดียวนะครอบครัวที่อบอุ่นและคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องช่วยกันเกิดจากความรัก ความอบอุ่นในครอบครัวในการหลอมรวมนะครับจนมีน้องนิวในวันนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะให้น้องนิวเนี่ยอลองอธิบายชิ้นผลงานนะครับพาดูชิ้นผลงานสักนิดหนึ่งนะว่าที่มาที่ไปยังไงลองเดี๋ยวลองลองพาพี่ดูสักหน่อย
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ เนี่ยแล้วอย่าง อย่างเวลาปั้นมาเนี่ยมันมีจุดไหนที่เวลาผิดพลาดแล้วมันมันต้องแก้บ่อยหรือหรือยังไงมันมีตรงไหนบ้างนะ
มี อ่ามีหูมีเหรียญมีแววตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหู
ที่ต้องแก้
ใช่
หูหูนี่หมายถึงว่าปั้นไม่เท่าหรือหรือยังไงหรือปั้นแล้วแตกหรือยังไง
หูตอนแรกตอนแรกปั้นไม่เท่ากันค่ะแล้วทีนี้พอปั้นเท่ากันเสร็จปุ๊บอะไรเรียบร้อยแล้วก็กำลังเอามาแปะ แล้ว เหมือนหนูแปะไม่แน่นมากก็เลย ตกออกมาแล้วตกข้างละหลายรอบมากบางทีตกสองข้างพร้อมกันหนูก็ต้องมาแก้ใหม่
อืม เอาหมายถึงว่าแปะแปะไปแล้วแปะดีแล้วล่ะสวยแล้วออกมาโอเคดีแล้ว
ใช่ค่ะเนียนแล้วด้วย
แล้ว ฮะ
แปะแบบรอยเชื่อมเนียนหมดแล้ว
เนียนแล้วเชื่อมซะเนียนเลยแล้วเป็นยังไง
แล้วก็ตกมาใหม่
แล้วก็ตกมาใหม่
ใช่ค่ะตก บางทีหนูนอนตื่นมาจะทำงานต่อหูตกหนูก็ต้องมาแก้หูใหม่เพราะว่า บุบหูบุบ
อ่าหล่นมาก็บุบก็ต้องมาแก้
แล้วก็เบี้ยว ใช่ ใช่ค่ะ
อืม พวกเหรียญพวกอะไรที่เมื่อกี้ว่าเหรียญก็มีมีหล่นด้วย
ใช่ค่ะเหรียญตอนแรกหนูใช้เป็นขี้ผึ้งทำเพราะว่าตอนที่ใช้ดินน้ำมันนะคะ
ครับ อืม
มันเหลว
ครับ
เหลวไปนิดนึงหนูก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นขี้ผึ้งทำ
อืม
แล้วพอขี้ผึ้งแห้งแล้วใช่ไหมคะพอผ่านไปเรื่อยๆขี้ผึ้งเขาก็กรอบแล้วก็แตกทีนี้เหรียญแตกครึ่ง
อืม อืม
เหรียญที่รายละเอียดเยอะๆแตกครึ่งเลยแล้วหนูก็ต้องมาเชื่อมใหม่ต้องมาเก็บรายละเอียดใหม่แล้วทีนี้พอได้หลายๆเหรียญแล้วเอามาแปะรวมกัน เหรียญก็ตกลงทั้งแพเลยค่ะ แล้วก็บุบแตกหนูก็เลยต้องมาแก้ใหม่
ตกลงยกแผงเลย
ใช่ หนูก็เลยต้องมาแก้ใหม่หมดเลย
แล้วแล้วเป็นไงท้อไหมกว่าแบบอุตส่าห์ปั้นซะละเอียดยิบเลยแล้วแบบหล่นไปทั้งแผงเลยแล้วต้องมาปั้นมาแก้อย่างนี้
ท้อมาก หนูก็บ่นกับป๊าตลอด แก้เป็นสิบสิบรอบเลยกับเหรียญตกเหรียญแตกแปะไม่อยู่
น้ำตาเล็ดเลยไหม
ใช่
<laughs> คือคืออันนี้นะสิ่งที่สิ่งที่ผมเห็นเห็นและได้คิดจากเรื่องเรื่องนี้นะคือปัจจุบันเนี่ยเด็กเด็กวัยรุ่น อายุประมาณเนี่ยก็จะมีเครื่องมือพวกถ้าวาดรูปก็จะมีพวกโปรแกรมวาดปั้นก็จะมีโปรแกรมปั้นแล้วพอผิดเราก็แค่ undo ทีเดียวตึ้งอย่างหูเนี่ยพลาดไปเรา undo ทีเดียวปุ๊บก็กลับมาแล้วถูกไหม
ใช่
เหรียญตกหักเราก็อะไรที่ผิดพลาดเราเราแค่ undo ทีเดียว แต่นี่คือแก๊กเดียวนี่เรื่องยาวเลย
ใช่ค่ะ แตกเลยต้องมาปรับใหม่
เรื่องใหญ่ และและสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่มันจะ ทำให้ ผมว่าเรื่องเนี้ยโอเคน้องนิวอาจจะรู้สึกว่ามันมันมันเจ็บปวดจนน้ำตาเล็ดแต่สิ่งเนี้ยพี่กลับมองว่ามันกำลังเข้ามาปลูกฝัง mindset อะไรบางอย่างเข้ามาสร้างภูมิคุ้มกันเราบางอย่างให้ให้จิตใจเราเข้มแข็งและมีความอดทนมีความเพียร แล้วก็รับได้กับความผิดพลาดหรือความเสียหายเข้าใจที่มาที่ไปของธรรมชาตินะผิดพลาดเราก็ รู้สึกว่าไม่อยากกลับมาทำใช่ไหมไม่อยากจะแก้แต่สุดท้ายมันก็กลับมาเป็นผลงานได้แสดงว่าเรา
ใช่
ข้ามจุดนั้นได้ก็หวังว่า สิ่งที่น้องนิวทำและสิ่งที่น้องน้องนิวเป็นเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันหรือหลายคนที่ชมอยู่นะพี่ว่าจะได้เห็น สปิริตแรงใจนะ mindset ที่ดีในการทำงานและอดทนต่อสู้ให้ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านไปถึงความสำเร็จได้ เยี่ยมมากครับน้องนิวแจ๋วโอเคครับครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ผลงานแต่ละชิ้นนี่ไม่น่าเชื่อจริงๆนะก็ไม่แปลกที่หลายคนจะรู้สึกว่าแบบโหไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเด็กอายุสิบหกทำนะครับแต่ก็ต้องเชื่อจริงๆวันนี้เราก็ได้มาคุยเราได้เห็นที่มาที่ไป เราได้เห็นพัฒนาการแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เขาต้อง ฟันฝ่านะทางน้องนิวฟันฝ่าไม่ใช่แค่น้องนิวฟันฝ่านะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องฟันฝ่าความยากต่างๆเหล่านี้นะความเหน็ดเหนื่อยต่างๆเหล่านี้ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่เราจะต้องการที่จะสร้างผลงานอะไรที่มันเป็นผลงานที่ไม่ธรรมดาเนี่ยมันต้องมีความมุมานะเพียรพยายามขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในขณะที่สวนกระแสสังคมในสิ่งที่คนอื่นเขาสู้ไม่ไหวทนไม่ไหวแต่น้องนิวจะสู้ไหวและทนไหว นะและน้องนิวไม่ได้สู้คนเดียวการที่มีครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ที่ให้เวลา อยู่ด้วยกันความอบอุ่นความรักที่เข้ามาทำในสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะในการที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยเติบโตมาอย่างมีคุณภาพมีแนวความคิดวิถีที่ถูกต้อง นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เอกนะครับแล้วก็น้องนิวมากนะครับที่ได้เสียสละเวลาให้เราได้มาพูดคุยกันและเป็นประโยชน์กับผู้ชมด้วยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ